อ่าโอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านครับผมอยู่กับ DOOM Eternal The Ancient Gods สองนะ
This is
ครับผมอ่าไปลุยกันต่อ
unlike anything we've ever encountered.
เลย
Not even Urdak gave off readings like this.
โอ้สวยว่ะเข้ามาในรังแล้วเนี่ยนี่ต้องไปไหนเนี่ย อ๋อต้องลงล่างเฮ้ย กดกระโดดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวดูให้ดีๆอ๋อ โอเคมาทางนี้ มาทางนี้แล้วก็ โอเคเฮ้ยโดดโอเคสวยสวยกระโดดกออีกไปอย่างนี้ มับ พอมาทางนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยมางี้ชึบชึบชึบ ชึบ ยิง เออใช้ พี เอ็น จี ยิงเลยแน่นอนว่ะ <laughs> โอเค ลงมาแล้วอ่าขอเป็นปืนนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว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 เจอสีน้ำสีม่วงอย่างเงี้ยอ่าตอกไป เดี๋ยวนี้มีกลไกทางด้านไหนเนี่ย อืมต้องเช็คดูก่อนนะเนี่ยอืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่อ่ะมันต้องลงไปอย่างเงี้ยเหรอ อ๋ออ่าเดี๋ยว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  อ๋อโอเคต้องรีบเข้าไปท่านผู้ชม อ๋อปึ๊บ ปึ๊บโอเคไม่งั้น อ๋อโอเค เฮ้ยโหนโอเคมางี้ มางี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ เฮ้ยโหนไม่ได้อ๋อมันต้องมาทางนี้อ่ะ ได้มาละเฮ้ยอืม <coughs> แม่งต้องเริ่มใหม่หมดเลยโอ้ย ตายอีกอืมเอา ไปขึ้นมา อ่า โหนโหน โหนเสร็จปุ๊บยิง ยิง อ่ายิงเข้าไปโอ้โหกว่าจะ เข้า ได้แม่ง
Crystal at all. It's a ship.
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยเอาเอาไปโฟกัสก่อนเปิบ
I have the location.
อ๋อได้ผลึกได้ผลึก
Gate of Devum, locked in.
อืมเอาผลึกมา อืมผลึกมาเสร็จปุ๊บ ก็คือกูกูกูเพิ่งออกมาทางนี้ แล้ว แล้วต้องกลับไปใช่ไหม โอ้ นี่เรามาดาวอะไรวะเนี่ย เหมือนกับเมืองมนุษย์เลยแต่ไม่ใช่นะ เป็นดาวนะครับ อืม
You have the key to the Gate of Devum. I will mark its location.
อ่ะไปเอา ปืนนี้ไป
This is the only way into the most ancient part of Hell.
แหละกู
The Dark Lord will be there waiting for you.
อืมนั่งเราจะอยู่ในนี้ อ่ะได้มา อันนี้คืออะไรเดี๋ยว อ๋อเป็นตัวเขียวมา อ๋อใช่ใช่ตัวเขียวคือต้องใช้ ต้องใช้อัปเปอร์คัตหลับอย่างเดียวเลยมึงอะอืมแค่นี้ฮะ ต้องจัดต้องจัดมามึงมานี่นะเจอเรื่อยก่อนซะเออ มา เฮ้ยไอ้อ้วนเอานี่ไปเอาไปเรื่อยไปแดกมึง เฮ้ยอืม อืมอืม ยิงยิงแม่งยิง ยิง ยิงอืม เออมา มา มา หมดยังหมดแล้ว โอเคหมดแล้วกูก็ไปทางนี้แหละ กูไปตามทางกู
Caution! Doomslayer sighting confirmed. Please save and exit your workspaces.
ฉัน อืมอืม กูก็ต้องมาเงี้ย อืมยิง ยิง F เปลี่ยน พี เอ็น จี จัดไปอืม อยู่ในซอกในมุมเยอะใช่ไหม อืม อืมเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ อืมเกิดมาไม่ต้องบรรยาบรรยังเลยพวกมึงอะอืม อืม เยอะใช่ไหม อืม อืม หมดยัง หมดแล้วท่านผู้ชมเฟ หมดแล้วไปไงต่อ หมดไปไงต่อวะ ว่าไปอย่างนี้ อ่ะเหมือนเราจะต้องมาตรงนี้นะครับอ่าใช่ละไปอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ โดด ปึ๊บปึ๊บ ไปเฮ้ยโอเคมากระโดดมาอย่างนี้แล้วก็มาทางนี้ครับท่านผู้ชม สวย ไป ตรงไหนอีกอืม อืมอืมอืมเสียบ มานี่มึง ได้เลยมาเลื่อยจัดมา อืมอืมอืม อืม อืม เอาค้อนทุบไป อืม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  อืม อ๋อต้องค่อยๆโหนไปเหรอ ได้ดิอืม
You'll need to find a way to activate the power in this part of the city.
เหมือนต้องค่อยๆไปจริงด้วยวะ เฮ้ย ยิงไม่ได้อ่ะ มันยิงไม่ได้อ่ะเออเดี๋ยวนะหรือว่าไม่ต้องมาทางนี้ว่ะ อืม โดดลงปุ๊บ อ๋อคัทเอาท์ลงโอเค
Power restored.
อ่ารถไฟ
You should be able to continue towards the gate now.
เปิดแล้ว ถ้ารถไฟเปิดต้องกลับที่เดิมเปล่าวะ อ๋อลงมางี้ ซัมติงแน่นอนมาว่าแล้ว อืม อืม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  มานี่โอ้แม่งอืมโหตัวไปแล้วเว้ย อืมอืม อืม อืมอืม อืมเดี๋ยว พี เอ็น จี พี เอ็น จี แหละมึง อืม พี เอ็น จี หายเลย พี เอ็น จี นัดเดียวหาหลับหมดเลย อืม ปึ๊บปึ๊บเราต้องมางี้ครับเสร็จปึ๊บปึ๊บโดดมางี้นั่นละ เดี๋ยวรถไฟแล้ว เฮ้ยโชก โอเค มา อ่าเอาปืนอันนี้มา นั่นแหละเอาไว้โหนเฮ้ยปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วก็มางี้ นะ มันต้องไปทางไหนวะมันต้องมาทางนี้ท่านผู้ชมโดดโดด โอเค ปีนป่ายเยอะจริงๆ เอฟเฟกต์นี้ โอ้กูต้องเข้าไปใช่ไหมเนี่ยอ่าได้ ดึงมา พี เอ็น จี แม่ง อืมอืมอืมตามซอกตามมุมเนี่ยไอ้พวกซอกพวกมุมเนี่ย อืม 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 อืมมา มา มาเฮ้ยมี Lorder มาว่ะเดี๋ยว Lorder กูขอเคลียร์ก่อนนะ เดี๋ยวกูขอเคลียร์แป๊บนึง เออมา มาเดี๋ยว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 มึงไม่ยังไม่ต้องยังยังไม่ต้องอืมอ้าวหลับไปแล้วเหรอ Lorder เจอ พี เอ็น จี หลับหมด แม่จะหนึ่งหนึ่งกันซะหน่อย โอ้ได้แล้วครับเนี่ย โอ้เหมือนได้จะจะจะกิน โอเค มันผ่าน อ่าต้องโดดลงครับ เปิบไปทางไหนเนี่ย
Attention to maintenance team.
ลงมาข้างล่าง เอาไปโฟกัสก่อน
Please report to Gate of the Room Operations Center.
โอ้โหอยู่เยอะเลยมาเรียงกันเลยครับเนี่ยมา มาเกิดกันให้หมดพวกมึงอ่ะอืมอืมกาดละ กาด กาดให้หมดอืม อืมอืมอืม อืม อืม หายหมดเลยท่านผู้ชม โอ้โหอ้าวโดดลงไปอีกกู อ้าวคราวนี้เออระเบิดได้อ้วนได้ อืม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  หมดยัง หมดแล้วนะ โอเคลงกูต้องว่ายน้ำอีกอืม โอ้โหท่านผู้ชมมีว่ายน้ำด้วย Eternal เรา มาอย่างนี้แล้ว โอเคเอาขึ้นไป มาเอา jumper ว่าไงเอออ่ามึงเจอเลื่อยหั่นนะอืมทีโชว์อีก อ่าลงไม่ได้อย่างเงี้ยต้องลงไม่ได้ โอ้โหแม่งมียิงด้วย เอาหืมโดนกูเต็ม เอากูต้องไปทางไหนเนี่ย อ่ากูหลบก่อน กูหลบก่อน อ่าขึ้นมา นั่นละ ต้องจังสั้นละว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันจะต้องมีที่เปิดตรงนี้เปล่าวะเดี๋ยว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  อ่าตรงนี้ครับอืมสแกนเรียบร้อย โอ้มาถึงก็เอากูเลยใช่ไหมมึงอืมเลื่อยซะอืมมา มา เลื่อยให้หมด มา เฮ้ยอือหืออืมพลาสมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพลาสมาจัดก่อน พลาสมามึงเน่าซะอืม อืมอืมอืม ใช้ค้อนไปเถอะ เข้า cutscene ครับอ๋อต้องปีนขึ้นไปบนตึกเหรอ ได้ดิ ได้มาสาดเรื่อง สาดไว้ เอออื้อหือจิ้มหัวอืม อืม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  ระเบิดไว้อืม มึงมึงมึงอืม ยิงยิง อืมยิงยิง ยิงอืมอืม อืม อืมมานี่มึงอืมถีบยัดนะอืม เออจับมึงดึงระเบิด อืมอืมอืม มีอีกไหม เอาไปเพิ่มคาร์จอนนั่นละ หมดยัง หมดแล้ว มันไม่ได้ไปทางเนี้ย แสดงว่ามันจะต้องไป ขึ้นตึกท่านผู้ชม คือไม่ต้องขึ้นตึก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตึกขึ้นกัน อ๋อผมว่าไม่ต้องมาทางนี้แน่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อต้องมาทางนี้จังสั้นจังสั้นละอืม อะไร เอาเพนจี้มา มา มาเนี่ยกูยิงหมดเลยเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ยเนี่ย เนี่ย ยิงแม่งเนี่ยเอา หมดยังเนี่ยเอา เอาได้เปลี่ยนแม่งช็อตอืมยิงแม่งอืม อืมอืม ช็อตไปอืม อืม ช็อตมาอืม ช็อตยิง พี เอ็น จี การ์ดหมด หมดแล้วท่าน หมดแล้วไปไงต่อ เฮ้ยไม่ใช่เราต้องไป กูต้องโดดลงล่างวะเนี่ย เดี๋ยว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  ต้องไปตามทางที่มันบอกไปทางหน้าไปข้างหน้าเหรอ อ๋อขึ้นบันได โอเคเอาไป โดดโดด จึ๊บ อืม ยิงอืม โอ้ย โอ้ยเนาะอืม อืมยิง พี เอ็น จี ปืนเดียวเคลียร์ทั้งเกม <laughs> อืมไปไง ไปข้างหน้าโหน อืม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  อืม อืมมาได้ ได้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  ได้ได้หมดยัง อ่าอืมอืม อืมอืม มันต้องไปทางไหนวะ อ๋อต้องมาทางนี้ท่านผู้ชม เฮ้ยอื้อหือตัวเพิ่มพลัง อืม เอางูอืมงูอืมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอืมอืม อืม หมดยังเนี่ย เฮ้ยโชว์ไปอืม น่าจะหมดแล้วนะครับ โอ้โหยังจะมีมาต้อนรับอีกเนาะ อืม
This is an automated alert.
อืม
The gate of Divoom is offline.
ใช้ พีเอ็น จีอย่างเปลืองเลย
Please reschedule further testing until power has been restored.
ผมอะ <chuckles> อืม มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก ไอ้พวกมันอยู่ตามซอกตามมุมอะมันเกิดลำบากมาก อืม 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 มามึงมามา มา อืม หมดยัง ข้างล่างมีอีกไหม ข้างล่างมีอีกไหม อืม ยิงแม่งหมดอ่ะ อืม อืม เปลี่ยนเกียร์รำคาญอยู่ตามซอกตามมุมเยอะไอ้เหี้ยพวกเนี้ย อืม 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 ยิงแม่งข้างบนนี่แหละ อืม อืม กดจัดไป อยู่ไหนกันวะน่ะ อืม อืม ยิง เอ้ย ระเบิดไป อืม โดด โอเค หมดยังเนี่ย หมดแล้วครับ อืม มันเราต้องไปทางนี้เนาะ โอเค ขึ้นลิฟต์ไปฮะ ถึงแล้วเหรอ ไวยังวะ <chuckles>
Error.
โอเค
Gate of Divoom offline.
มาทางนี้นะครับผม
Please reinsert authorization command for reactivation.
กด มันจะต้องเข้าประตูมิติ
The Gate of Divoom.
อ๋อ แท่นมาวาง
The only way into the most ancient part of Hell. The Dark Lord is there, waiting for you. He will not allow his city to be overtaken.
อ่ะ โอเค มาถึงแล้วงี้ปุ๊บ โดดเข้าไปปะเนี่ย โอ้ย โดดเข้าไปแล้ว อ่ะ โอเคฮะ ก็จบไปที่เรียบร้อยครับผม ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผม เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ